นายหน้า TikTok ทำไมต้องลงคลิปวิดีโอวันละ สาม คลิป ห้า คลิป สิบ คลิป วิดีโอนี้มีคำตอบ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด โนหนึ่งแห่งการให้นายหน้า TikTok แบบตรงไปตรงมา หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมผมถึงบอกว่าเราควรลงคลิปกันเนี่ย วันหนึ่งขั้นต่ำสามคลิป ห้า คลิป สิบ คลิป อันนี้คือสำหรับนายหน้านะครับ บางคนก็ทำมากกว่านั้นอีกนะเพื่อนๆ ผมเข้าไปดูในช่องของอ่า TikTok Shop Creator ที่เป็นกลุ่มปิดใน Facebook เนาะนะครับ บางคนเนี่ยทำวันหนึ่งโอ้โหยี่สิบคลิปนะครับ บางคนเนี่ยทำห้าช่องสิบช่องก็มี นั่นแปลว่าเขาทำคลิปเยอะมาก แล้วการทำคลิปของเขาก็ เขาก็ทำคลิปเองรีวิวเองพากย์เอง มีเสียงเห็นตัวตนเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เราอยากขายของได้ การทำคลิปจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมนะครับว่าแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของ การทำคลิปสั้น ไม่ใช่แพลตฟอร์มของการไลฟ์สด นะครับ แต่ตอนนี้เราเอาการไลฟ์สดเนี่ยมามายืนพื้นเพื่อรับรางวัลรับของขวัญ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากมีค่าการมองเห็นจากการไลฟ์สดคุณต้องทำคลิปก่อน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณทำคลิปโอกาสที่คนจะเห็นคุณมากขึ้นจะมี แต่ต้องเน้นย้ำก่อนนะว่า เราลงคลิปวันละสามคลิปห้าคลิปสิบคลิปเนี่ย นะครับ ถ้าเราทำคลิปดีโอกาสที่จะมีคนเห็นคลิปเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีตามจริงไหมครับมีตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีตามแต่ถ้าเกิดว่าเราลงคลิปเยอะจริงแต่เราทำคลิปไม่มีคุณภาพ อันเนี้ยก็ไม่ควร ทำคลิปเดียวก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าเราขยันทำคลิปนะครับแล้วคลิปเราเนี่ยมีคนดูเพิ่มขึ้นอย่างเช่นลงไปคลิปแรกมีคนดูร้อยร้อยวิวคลิปสองมีร้อยวิวคลิปสามมีร้อยวิวคลิปสี่มีร้อยวิวนั่นแปลว่าสี่คลิปนี้จะมีคนเห็น สินค้าเรา นะครับประมาณสี่ร้อยคนเห็นไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณทำคลิปเดียวมีคนเห็นคุณแค่ร้อยร้อยร้อยคน เห็นไหมครับนั่นแหละจึงเป็นเหตุและผลว่าทำไมเราถึงต้องทำคลิปกันเยอะๆแต่บางคนก็เลือกที่จะทำคลิปแค่คลิปเดียวแล้วก็เลือกโปรโมทเอาหรือบางคนก็ไม่ได้ทำทุกวันแต่เลือกที่จะโปรโมทเอาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆที่จะเลือกแต่การทำคลิปทุกวันลงคลิปวันละ สามถึงห้า คลิปสำคัญและควรลงเนี่ยนะครับ เอ่อ ห่างกันสักสองชั่วโมงก็ดีทิ้งช่วงให้ เอ ไอ มันวิ่งหน่อยทิ้งช่วงให้ เอ ไอ เข้ามาตรวจสอบหน่อยทิ้งช่วงให้ลูกค้าได้เข้ามาดูหน่อยนะครับ เวลาเราลงคลิปเนี่ย เมื่อ เอ ไอ นำส่งนะครับโอกาสที่คลิปเรามันจะวิ่งไปตามหา เอฟ ซี หรือว่าคนที่สนใจสินค้าตัวนั้นๆเนี่ยหรือว่าอยากเข้ามาซื้อสินค้าตัวนั้นๆเนี่ยเขาจะได้เห็นนะครับ อยากขายอะไรเราก็ลงไปไม่รู้จะขายอะไรนะครับสินค้าที่มีอยู่รอบตัวเราที่เราซื้อกินซื้อใช้นะครับเครื่องสำอางอาหารเสริม ใน TikTok มีขายหมด เอามารีวิวครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้ากระแสก็ได้นะครับ สินค้าอะไรก็ได้ครับที่คุณใช้แล้วคุณรู้สึกมีความรู้สึกว่าพึงพอใจคุณอยากคุณอยากขายแล้ว เออใช้ดีแล้วฉันอยากบอกต่อ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราเริ่มต้นจากสินค้าที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อน พอเรามีรายได้ปุ๊บแล้วเราอยากซื้อมารีวิว ก็เราก็ซื้อมารีวิว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุและผลให้ ถ้าวันนี้คุณอยากขายของได้นะครับ การลงคลิปต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ และการลงคลิปเพื่อให้มีคนเห็น ช่องหรือว่าร้านค้าของคุณมากขึ้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่าลืมเน้นเรื่องของคุณภาพด้วย นะครับ เข้าใจอย่างเนาะอ่ะก็ฝากแชร์ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของ การสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับ ก็อย่าลืมไปดู TikTok Series ขายได้ทุกวันกับ TikTok Series แก้กรรมช่องพังสองซีรีส์นี้เพื่อนๆต้องมี เพราะว่าแก้กรรมใครเล่น TikTok มาสักระยะหนึ่งแล้วไม่มีค่าการนำมองเห็นไปดูซีรีส์แก้กรรมใครอยากขายของได้ทุกวันไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวันเนาะอ่ะฝากแชร์ครับ